ครับก็ถือเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะครับชนะเนปาลอังกฤษนะครับก็วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับเจอกันครับ
ในการเล่นคนที่เข้ามาใหม่ก็ผิดพลาดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้กล้าลองกล้าเล่นแล้วก็ มั่นใจในตัวเองทำให้ได้แล้วก็มันก็จะส่งผลของตัวเองในในในครั้งต่อไปด้วยก็ กล้าเล่นเลยทำได้อยู่แล้วมั่นใจในตัวเอง หนึ่งสองสาม
สวัสดีลูกเพจมาดามแป้งทั้งแปด แปดพันเกือบ เก้าพัน คนนะคะ ที่รับชมการไลฟ์ บรรยากาศหลังเกมทีมชาติไทยอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะคะ เอาชนะทีมชาติเนปาล สองประตูต่อศูนย์จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใครรับชมอยู่ก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เข้ามาพูดคุยทั้ง ให้กำลังใจให้คำแนะนำให้คำชื่นชมนะคะ ก็ เข้ามาพูดคุยนะคะ เดี๋ยวอยู่ในบรรยากาศหลังเกมนะคะ ตอนนี้ก็ ฮะ ตอนนี้คุณแป้งนะคะ ผู้จัดการทีมแล้วก็ โค้ชมาโน่โพกิ้งนะคะ ก็ พานักกีฬาทุกๆคนนะคะ มา ขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทยนะคะ ให้ดูหลายๆคนนะคะ น้องแบงค์น้องเช็คนะคะ น้องอินนะคะ ผู้ทำประตูที่สองให้กับทีมชาติไทยค่ะ ผู้รักษาประตูหนุ่มหล่อสองคนนะคะ บรรยากาศให้ดูหลายๆนะคะ น้องยิมนะคะ น้องตั้มนะคะ น้องบุ๊กนะคะ น้องเตอร์นะคะ พี่แชมป์นะคะ พี่ก๊อฟนะคะ โอเค ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของผู้เล่นจากการท่าเรือ เอฟ ซี วันนี้จี๊ดจ๊าดมาก เควินดีรมรัมแล้วก็ฟิลิปโรเลอร์นะคะ ฟิลิปโรเลอร์ผู้ทำประตู แรก ให้กับทีมชาติไทยนะคะ น้องและนะคะ น้องโดม พี่โยงค่ะ พี่โยงนะคะ วันนี้ก็แฟนฟุตบอลเข้ามาชมเกือบเต็มความจุในสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชลบุรีสเตเดียมนะคะ ประมาณ สามพันหกร้อย คนนะคะ เท่าที่ได้ยินนะคะ ก็ถือเป็นการกลับมาเล่น ในบ้านในรอบ สาม ปีของฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ ก็ถือเป็นบรรยากาศดีๆที่ได้กลับมาเชียร์ฟุตบอลด้วยกันนะคะ มาดูฟุตบอลด้วยกัน แล้วก็วันนี้ก็ทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้ได้ดี แล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะคะ ยังมีการอุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งนะคะ ก็คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ บี จี Stadium นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ ฝากแฟนฟุตบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อ๋อ เขาจะเข้าได้คือตอนที่สุด อ๋ออาเลส เขาจะพ่อพอแบบที่เขาคอมแบบ เป็นคนเดียวเลย
เขาเรียกชื่อคุณแป้งอ่ะ เผื่อคุณแป้งอยากจะไปดู ก็พยายามจะวิ่งให้ทันคุณแป้งนะ วิ่งไม่ทันวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศอีกโซนหนึ่งนะคะ วันนี้แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยที่เข้ามาในชลบุรีสเตเดียมมีเยอะมากนะคะ ได้ยินเสียงเชียร์ ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเข้ามาชม หนึ่งหมื่น คนเป็นประวัติการณ์สูงสุดตั้งแต่มีการไลฟ์ในเพจมาดามแป้งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ พยายามจะวิ่งให้ทันนักกีฬานะคะ รอสักครู่รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปให้ชมบรรยากาศใกล้ๆนะคะ ก็หลังจบเกมแล้วตอนนี้น่าจะไม่มีถ่ายทอดสดแล้ว เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสดๆที่ชลบุรีสเตเดียมนะคะแฟนๆฟุตบอลน่าจะอยากได้ชม บรรยากาศ ของนักกีฬาทุกๆคนนะคะ ให้ชมบรรยากาศใกล้ๆนะคะ โค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะคะ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของคุณมาโน่นะคะ พี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ แฟนๆฟุตบอลที่มาที่สนามตะโกนชื่อแป้งชื่อแป้ง เป็นความน่ารักมากๆนะคะ มาดูฟุตบอลทีมชาติยังแอบนะคะตะโกนเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นแฟนฟุตบอลที่ชลบุรีนี่เองนะคะ เป็นแฟนฟุตบอลชาวไทยที่